สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาย่างเนื้อเสือร้องไห้นะคะทุกคน แล้วเราจะไปทำน้ำตกเนื้อกันค่ะ เสือร้องไห้ชิ้นใหญ่ๆ2ชิ้นเลยนะคะ เราจะย่าง สุกแค่ประมาณ 50% แค่นั้นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาลวน เอามาลวนไฟต่อนะคะ ให้มันสุก แล้วเราค่อยมาทำน้ำตกกันค่ะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมตอน หั่นกันเลยนะคะ สุกประมาณนี้เราไปหั่นกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ สุกเหลืองแบบนี้ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อ เสือร้องไห้กันนะคะ
อืม ชิ้นน่ากินมากเลย
เนี่ยค่ะ สุกแบบประมาณเนี้ย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ไม่ได้แบบว่า
อื
สุกเลยนะคะ
ม
ไปเปลี่ยนมีดมาค่ะ มีดมันเล็ก เราจะไม่ย่างจนสุกนะคะ เพราะว่าเราจะไปทำน้ำตก เสือร้องไห้ไม่ต้องเอาชิ้นหนานะคะ เพราะว่ามันจะเหนียว บรรยากาศอยู่ในป่าในเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ทำง่ายๆกินง่ายๆนะคะ น้ำตกเนื้อเสือร้องไห้ เราหั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปรวนกันต่อเลยค่ะทุกคน ไปดูกัน ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะมารวนเนื้อ เรามาคั่วข้าวคั่ว ไปใส่น้ำตกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ คั่วให้เหลืองหอมประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะให้ถ้าคนที่ชอบแบบว่าสีเข้มกว่านี้ก็คั่วต่อไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าเราพอแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปคลุกข้าวคั่วกัน เรามารวนเนื้อกันต่อเลยค่ะ มารวนเนื้อกันต่อเลยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน นี่นะคะ สุกประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ รวนเนื้อให้มันสุกประมาณนี้ อันดับแรกก็ใส่นี่ลงไป ข้าวคั่วหอมๆ คั่วใหม่ๆ เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ควันยังขึ้นอยู่เลย สัก2ช้อน
ชอบเผ็ด
ตามด้วย
พริก
พริกป่น 1ช้อน ช้อนกว่าๆนะคะ
มีแถมด้วย
ช้อนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ช้อนเล็ก ตามด้วยผงนัวลงไป
มะนาว น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาอีก1ช้อนค่ะ ก็ใส่นี่นะคะ มะนาว ประมาณนี้นะคะ แล้วคนก่อน
คนทุกอย่างให้เข้ากัน
เราจะทำแบบน้ำตกแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ เพราะว่าเราเอาไปกินกับข้าว เมนูกับข้าวให้มันมีน้ำน้ำหน่อย เดี๋ยวชิมรสก่อนนะ ยอด แซ่บ เนี่ยค่ะ
ใส่เครื่องหอมลงไป
ใส่ผักลงไปเลย
มีอะไรมั่งคะ
หอมแดงซอย แล้วก็
กระเทียม
กระเทียม แล้วก็ใส่พริกแดงลงไปด้วยนะคะ แล้วก็หอมซอยนะคะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็นี่เลยค่ะ
ขาดไม่ได้
ใบมะกรูดซอยค่ะ
โอ้สีสันน่ากินมากเลยค่ะ
แล้วก็คนคนคน อู้แซ่บนะคะทุกคน
ลองไปทำดูนะคะเมนูนี้
รสชาติแบบ จัดจ้าน ดูสิ เสือร้องไห้
ไหนตักขึ้นมาให้ดูหน่อย ว้า
ประมาณนี้นะคะ ชิมก่อน สุดยอด เสร็จแล้วค่ะ เมนูย่างเนื้อเสือร้องไห้ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืนของพวกเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ